เอาเพียดคือแต่
เอา
เอาเพียด
เดียวเข้าไป
โตยังยังนะ
ผู้ใดอ่ะ
เดี๋ยวเข้าไปเฮ็ดแอวหวาน
อันอันนั้นนั่นมีข้ออันนี้นะบ่มีอันนี้ตันจุโรเบิด
ใส่เอวไปด้วยแล้วก็โยกคอไปด้วย
เออนั่นแหละดูเปิดดูเขาบ่อย
เอาสิบ่เป็นอีหลีอ่ะ เอาไปเอาหลอดเลยพุ่น โอ้ เอาพากันเรียบร้อยที่หนูลองยา
ถึงล่มเมื่อกี้ถึงล่ม
ปลา
หนูลองยาไปเลยตั้งชื่อหนูลองยาก่อน
พ่อพ่อ
ไม่ได้ซีเรียสเหนื่อย
แล้วแล้วบ่
เดี๋ยวอันเซียวนี่สู้ฟัง
หรือว่ามันเป็นที่
ว่า
แม่โพดอันนั้นลงหน่อยมื้อเสาร์เห็นบ่ได้ไปเบิ่งในเฟซได้บ่
ห้องห้องแต่ก่อนห้องบริษัทนี้
ได้ไปเบิ่งในเฟซแม่บ่
เรื่องใด
อันนี้มันสะ
เอามาให้เบิ่งดู
แม่โพดให้พ่อเห็นแม่โพดให้พ่อเบิ่ง
นั่น
โหลด
นั่น
พ่อคือว่าเบิ่ง
ทั้งนี้โหลดของเฮาอ่ะโหลดนี่มันสะ
บ่อยากเบิ่ง
นี่
ปาดคนติดตามเท่าใดดอกเบิ่งดู
หมื่นห้า
อันนี้คือ
เฟซบุ๊ก
เฟซ
เฟซบ่เกี่ยวกับเพจบ่เกี่ยวกับ YouTube
เออเพจเด้
โหลดแบบเฮาเฮ็ดนั่นล่ะ
เพจเท่าไหร่วะ
เบิ่งดู
ตั้งชื่อแล้วก็โหลดเลย
อันนี้ในเฟซอันนี้เป็นเฟซส่วนตัว
อืม
อันนี้เพจอันนี้เพจสาธารณะเพจรถเมล์นี่
อืม
อันนี้เพจใน Facebook นี่ อะไรวะ
มันบ่มามันก็ได้คลิป
อืม
สี่พันสอง
มันมันมือได้
เพจรถเมล์
ก็ไม่มาที่นี่ก็คือ
นี่เพจนี่นะคะลุงพี่น้อง รถเมล์กระดงออนแฟนเพจ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันคือมั่วโอ้ยกล่องบ่โฟกัสติ
แล้วก็เขาจะเขาบอกว่ารอทำบุญใหญ่ที่บ้าน
กล่องเปียงมันคือว่าโฟกัส
ก็ต้องกลับไปช่วยที่นู่น
เดี๋ยว
นี่เอาไหม
ทำ
โฟกัสไป
ช่วยที่บ้าน ไปทำบุญบ้านใหม่เนี่ย
โฟกัสไป
อืม
โอ้ยเขาต้องเขาก็
โฟกัสปะ
มันอยากได้เครื่องใหม่บ่เหรอ
มันไหนกันมัน
ซื้อให้แหน่
โฟกัสนั่น
เดี๋ยวถึงเวลาเขาก็เรียกเธอไป
บ่มีเงิน
ซื้อให้พ่อแหน่บัดเอาเปลี่ยนกันติ
บ่
กลัวไม่
ที่พ่อเอวบัดเอาเจ้าของมีรายได้ให้พ่อเอวแหน่
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
มีงานเขาเรียก
เบิ่งก่อนนี่อันนี้เบิ่งเบิ่งอันนี้ก่อน
เอาเบิ่งหยังบ่จะเว้าเรื่องใหม่แหม
ว่าเบิ่งอันนี้ก่อน
ฮะ
นี่ไม่โพดเบิ่ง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 ไม่โพด อ่านดู
สี่พฤษภาคมวันเกิด ปีนี้บ่ขอหยังหลายขอแค่ อันใดอันหนึ่งพอฮ่าฮ่าฮ่าหวังลึกเล็กว่าสิมีคนเห็นใจ
อันหนึ่ง
แหมบัดคำว่าคนเห็นใจนี่ จุดจุดจุดฮ่าฮ่าฮ่านี่คำว่าคนเห็นใจนี่ โพสต์ใส่บ่นี่
แม่น <laughs> เอาก็อยากให้เห็นคือบ่เห็นนี่
โอ้ยแสดงว่าโพสต์ใส่
น้ำเย็น
นี่อยากได้ซับ
พู้น
อันซับอันนี้ละอันได้หนึ่งก็ได้
กินน้ำ
โอ้ย
นี่
อันนี้ของแบล็คเบอร์อันอันนี้ของอันบาเบอรี่ อันนี้ของไม่เห็นคอร์ด
เดี๋ยวให้น้องเมย์ขึ้นไปเอาน้องเมย์น้องเมย์
ซื้อเห็นไหม
ไปเอาน้ำเย็นที่ห้องย่ามาสักขวดสองขวดสิอยากกินน้ำเย็น
ขอถ่ายคลิปอยู่แป๊บหนึ่งค่ะ โอ้
ไปเอาก่อน
ไปเอาก่อนก็ได้บ๊ายบาย
ไปเอาก่อนบ่เป็นหยัง อืม
จังสี่แหละพ่อบอกพื้นมัน
นั่น เห็นไป
เอาเบาให้มีเห็นหน้าเห็นเบาเลยเหรอ
พู้นน่ะเบิ่งดู อ่าพี่น้องครับ
เดี๋ยว ทำจากนั้นมายังไม่ได้ทำมื้อนี้ก็สิบ่ได้เฮ็ดอีกละ
เบิ่ง แนวเพิ่นอยากได้ครับพี่น้อง
คันมาแต่เช้าวันนี้แต่เช้าอยู่แต่ว่าก็สวยมากมันร้อน
โอ้
เลยบ่แล้ว
คือหางานยากให้พ่อแท้น้อบัด
มาแต่เช้ามันไม่ร้อน
คือแอ่วเอาแต่แนว
แล้วก็จะทำตอนเย็นหน่อย
เดี๋ยวเบิ่งก่อนครับ
ทำไม่ร้อนเพราะว่าเก็บของจะวางไม่ได้เอาไปแช่จักแพ็คสองแพ็คอะไรตัวน้ำเย็น
ไม่ใช่แล้วเนาะ คนมามากมันคนเขากินอยู่อยู่
โอ้
ไม่ได้ทั้งนี้โลก
ได้แล้วบ่
ไปแล้วเรียบร้อย
มาบัดคิวเราบัด
ย่าย่าเขาเขาว่าสิขายกระเป๋าลุยวิตตองเลย สามหมื่น
ลุยพุดลุยพุดบ่
เปล่าเนาะ
เอาปะ
ลุยพูดลุยพูด
ซื้อให้แน่ วันเกิด
เอาอย่างเดียวเนาะ โอ้ย ไปหายากก็ไป
ย่าวันที่สี่ของเขาวันเกิดวันเกิดไม่ได้ไปอ่ะ
พู้นน่ะ
ย่าวันที่สี่วันเกิดแม่
เอาจั่งซี้น้องเมย์น้องเมย์ออกไปประมาณถ้าราคาเท่าไหร่
นั่น
สามหมื่น
ค่าสามหมื่นบ่สามหมื่นเอ่อน้องเมย์ก็ออกไปประมาณจักสองหมื่น
อืมยาว สองหมื่นเก้าพัน
เก้าพัน
ห้าร้อย
ยาออกให้พันหนึ่ง
ไม่บ่เอา
โอ้
ไม่บ่ซื้อแล้ว
เอาเห็นไหมบ่ได้ว่าบ่ได้ออกเด้ล่ะแม่นบ่ก็ว่าอยากก็ว่าอยากออกอยู่แหม
ไม่บ่เอาดอก
โอ้ยผู้ใดทอดบักพริกว่ะ
ไม่ถาไม่ถาเอาทอง
สามหมื่น เอาอีกแล้ว
ไม่ซื้อให้ยาแล้ว
แสดงว่าตอนซื้อให้นี่บ่แม่นหยังเดะ มัน
มันมีนัยยะ
แม่น นั่นว่าแล้ว โอ้ยเนาะ
มีนัยยะ บ่ธรรมดา
อย่าวางอย่าแผนการหลาย
เอาบ่ได้
เกิดมาเป็นคนอย่าแผนการหลาย
ได้พอเนาะพอพาเสียนการหลายพอพาออก
กินอย่างวะ ธรรมดา
นั่นหลาย
แผนก็คนละแผนดอกเว้ยเนาะ
ตลาดไทย
โอ้ย อย่ามาเอาคือพ่อแหมแผนแบบนี้บ่เอา
กินแต่บะฮุ่งเนาะถ้ากินบะฮุ่ง
ป๊าดเงินเด้วะ เอ้า อย่าเว้าเรื่องใหม่วะ
เอานี่แม่บ่ได้บอกเรื่องไหม
เว้าเรื่องพ่อเว้าว่าหั้นแหม
นี่เรื่องนี้แม่นบ่ นี่ไหมเรื่องนี้แม่นบ่
เอ้า คนละเรื่อง อันนี้คนละเรื่อง อันนี้รู้จักแล้ว
เรื่องใดคะ
เอาก็บอกว่าหยัง
มัน บ่บอกเรื่องว่าวันที่สี่วันเกิดแม่บ่
คนละเรื่องบ่
เรื่องใด
อันนี้ก็รู้จักแล้ว
เรื่องใด
เอาก็ เฮ็ด YouTube แล้วก็มีรายได้แล้วแหม รายได้ก็เดือนละหลายแล้วแหม
อิหยังก่อนอย่าอย่ามายังก่อนอย่าใส่เอายังก่อน
นั่น เว้าเรื่อง โอ้ย เงินเนาะ สมองอีหลีวะ
อย่าใส่เอายังก่อน
ก็ไปเอาก็มาให้เลาแล้วแหมน่ะแหม
เอาจากเหรอได้ยินแล้วเราใส่อีก
อย่าเว้าเรื่องใหม่ อย่าเว้าเรื่องใหม่ เว้าดีดีเลย
อ๋ออีหยัง
เออ เอาเปิดไมค์พ่อกินแหน่
บอกอีหยัง บัว ที่ว่าเปิดไม่พอกินยังไม่เอามากินไหม
โอ้ย นี่ล่ะ เบิ่งเอาครับพี่น้อง เบิ่งแต่ส่ำนี้ว่าน่ะ กินเลยบ่บ่ปากบ่เว้าแทนที่พ่อกินบ่ พ่อกินไป พ่อเคยกินบ่ เอ้า
คนละครึ่ง
โอ้ เอา เอาคนละเครื่องบ่เนี่ยให้พ่อกินเงี้ยนลูกอีกต่างหากไหมเบิ่งดู
เอา เอาแต่น้อยๆยำข้าวป้อนแม่ก็ยังกินขี้ปากขี้แขวพ่อดอก
โอ
แต่กี้ย่าว่าหยังก่อน
้
เจ้าเงินสองพันมาให้ได้โอนให้เขา
ย่า
อืม
แต่กี้ย่าว่าหยังก่อนยำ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 แหม ยำแล้วก็ป้อนใส่ปาก
เราเว้าเรื่องเงินอยู่อย่าไปบอกกับเราคันเราเว้าเรื่องเงิน
อืม
เงินที่เราออก
นั่น
แต่กี้แม่ยังกินขี้แขวพ่อ
โอ้
แต่สมัยเป็นเด็กน้อยพ่อยำ
ขาเชื่อไว้นี่
ขาแล้วแต่กี้ขาแล้วแต่กี้พ่ออั่นยำจนอั่นน้ำนัวมันออกเบิด
ฮะ
ที่แกขับบัญชีโอน
ไม่ยังได้กินดอก
เอาแต่กี้ก็สมัย ยี่สิบกว่าปีเนาะ
เอานั่นล่ะ
ก็ต้องกินตัว
อันนี้มันบ่ได้ยำดอกอันนี้ซิมซื่อๆเอาไม่ซิมซื่อๆ
พ่อก็ ยำให้กินจั่งว่าหมูปิ้งเนื้อแต่กี้สมัยแต่กี้ตอนใดเมียยังกินเนื้ออยู่เดะ
เออนั่นล่ะ มันต้องยำ นั่นล่ะยำ
กินเนื้อแบบ
เนื้อแห้ง
แบบว่าแต่ว่ากินแต่เนื้อแห้งบัดนี้
เดี๋ยว เดี๋ยวสิเว้าเรื่องกันสิเว้าเรื่องยำเขา
ขี้แข้ว ขี้
นี่ล่ะเออ
นั่นๆเอาแล้ว
เขาใส่กล้วยใส่ใบเหย้า
เอ
นี่แหละ
แต่กี้ต้องไปอ้อกต้องอะไรคลิปคลิปนึง เดี๋ยวเคยพอ
<laughs>
บ่แล้วบ่บอกแล้วสิไปออกคลิปเรา
แล้ว ให้ลุงโจมาก่อนมื้อรุ่นยังสิเว้า
โอ้เอาจั่งซั้นบ่เออเอาอุบไว้ก่อนติ
เออไปก่อน
อุบไว้ก่อนเอาเอาบ่ว่า
ก็นั่นล่ะมันก็อันนี้มันน้ำซื่อ
บ่ก็เลยเว้ากันกับลูกสาวแหมคุณแม่
มันบ่แม่นเนียนพ่อเข้าใจบ่
เบิ่งดู แทนที่เอามาให้พ่อกินแหมกินก่อนพ่อแหมนี่แหม
พ่อเอา
เบิ่งดู
เอาคนได้ลูกได้เต้านี่ลูกเต้ากินหยังเหลือนี่ พ่อแม่ก็ต้องกินพ่อแม่บ่เคยขี้เดียจลูก
โอ้ยก็บ่ได้ว่าขี้เดียจดอกแต่ว่าแทนที่เอาพ่อกินก่อนหนูเด้อจั่งซี้แหมเอามาเอาลงมาจั่งซี้เอาพ่อกินไปพ่อกินนี่กินนั่นบ่อันนี้ลงมาปับปุ๊บปับคันพ่อบ่ทำกรอกใส่ปาก
เอาบ่กินก็บ่กินคันกินเบิดเด้อหั่น
สมัยแต่กี้มีมีแต่เขามีแต่หยำเอาเด้เนาะบ่มีเขาอันโอดเขาบ่มีเขาโอดบ่มีเขาอันนั้นเด้
เอา เอาเอากินเบิดอีหลีอะ เอา
สมัยแต่กี้มีแต่หยำ
เอาว่าบ่อยากกินเนียนลูกเนาะ
หยำใส่กล้วย
บ่ทันได้ว่าบ่อยากกินเดะล่ะก็กินอยู่เดะล่ะ
หยำเขาใส่ใบกล้วยไหม
จักแล้วว่าบ่กินก็สิกินเบิดแล้วอันนี้แบ่งไปถ่าย
อ้วนยำใบกล้วยใส่อัน
ป๊าดเบิ่งนี่
ใบเหย้าไปหมกเนาะหอมหอมแต่กี้
โอ้ยเอากำขี้ดีกว่ากำตด
ได้มาอีกได้คลิปนี้
สองหมกสามหมก
กำขี้ดีกว่ากำตด
เอาก็ดีแล้ว
ฆ่าเชื้อแล้วตั่ว
ขาแล้วแปรงฟันมาแล้วก่อนมานี่
แปรงแต่เหิง
มื้อเช้ามื้อวานมื้อวาน
ป๊าด
แปรงฟันแต่มื้อวาน
กินแม่นละในระยะห้าสิบเซนติเมตรนี่ นั่นอย่ามาพ่นพิษ
โอ้ยขาเสือเดี๋ยวไปขาเสือน้ำปลาหนานั่ง
ตรวจไป
เอาอิหยังก่อนเอานั่นไหมขาเสือไหมน้ำยาเป็ดไหมเอาเป็ด
กลุ่มเสี่ยงกลุ่มที่อะไรนี่
ซุมื้อมีแต่ข้าวโอ๊ตเด้เนาะข้าวโอ๊ต
เอาเป็ดม้วนปาก
โอ้ย
ขาเสือแล้ว
ข้าวโอ๊ตข้าวอิหยัง
เอาบ่บ่จั่งใดก็บ่ลืมดอก
บ่ลืมหยัง
งูเข้ามาเลี้ยงเก่าคือเก่า
กล้วย
เรื่องใด
ใกล้สิฮอดวันเกิดพ่อแล้ว
ยำไปหมกบัดใดบัดใดก็
วันเกิดแม่ไหม
เอาวันเกิดพ่อแหมหลังวันเกิดเมแหม
ของพ่อเดือนพเดือนกันยาพฤศจิกามัน
ขอแหน่ ให้พ่อแอ่วแหน่
เอาหยัง
แอ่วแหน่
เอาหยัง
บัดลูกมีรายได้แล้วบัดนี้พ่อแอ่วนำแหน่บัดนี้ เดี๋ยวนี้โทรศัพท์พ่อหน้าจอแตก
ลูกมีรายได้ไส
เบิ่งแล้วซ่อมเบิดก็สิบ่หลุดเป็นหมื่นน่ะ รุ่นนี้เบิ่งแล้วเทิงจอเทิงฝาหลังเทิงขนาดหมื่นขึ้นอยู่แล้ว
บ่ได้ยิน
เอา โอ้ย
กินอิ่มแล้วก็บ่อยากนอนหลับแล้วก็บ่ย้าน
บ่ได้ยินปานใดวะ
บ่ได้ยิน
บ่ได้ยินจั่งใดคันเว้าเรื่องนี้บ่ได้ยินโลดบัดทีเจ้าของนี่น้อ ทั่งเอาทั่งเอาย่อเข้ามาย่อเข้ามา
เอาถ้าได้ได้เด้ สองพันน่ะ
อย่าเว้าเรื่องอื่น
เอาพ่อเอามาก่อนแม่สิซื้อให้
อย่าเว้าเรื่องอื่น
เอาจั่งซี้คันพ่อลดน้ำหนักได้สิบโล
ว่ามันหนักกว่าพ่ออย่ามาหาข้อต่อรองเปลี่ยน สิมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากพ่ออีก
มันก็โหลดแบบเขา
หาข้อต่อรอง สิบกิโลแล้วสิให้
สิให้ iPhone
ท่านในตั้งคืนมา
ป๊าดโธ่สิบกิโล คือเฮ็ด
แต่กี้มาแค่เห็ดแม่สิตั้งขามาเอาเดียวนี่
ให้พ่อต้องมาคิดหนักกว่าเจ้าของอีกเดะบัด
บัดนี้เขาเฮ็ดแบบของเฮาเลย
ของเจ้าของอยู่ก็ยังอยู่ในเรตอยู่เดะแต่นี่สิบกิโลมันบ่แม่นธรรมดาเดะครับ
มันก็ได้คือเก่า
ผู้ชายเดะบ่แม่นผู้หญิงเดะ
โหลดแบบนี้มันจะแล้วง่ายมากลับมาโหลดอีกรอบสองรอบสามหมุนแล้วเสีย
เอาจั่งซี้ซะสามกิโลซะไปเอา สามโล
บ่แล้วจักเที่ย
บ่
สามโล
บ่ สามโลบ่ได้เฮ็ดได้ดอก
สามโลเอา
โหลดแบบของเฮาเลยโหลด
เอาสี่โลก็ได้เอา
บ่
เลยเข้าเดียว
โอ้ย สรุปแล้วก็เลยสิบ่ได้คือเก่า เอาจั่งซี้ไปดาวน์ให้พ่อก็ได้เอาบ่บ่ให้ซื้อสดเอาดาวน์ให้ iPhone สิบสาม
โอ้หมื่นกว่าอยู่ดิ
iPhone สิบสาม
มันทันออก
เอา
มันออกกัน
พอดี พอดีกับมันสิออกนั่นล่ะพ่อสิเอาเลย
เออก็ได้
พ่ออยากได้ iPhone สิบสาม
ก็ได้
สิแอ่วนำลูก iPhone สิบสาม ได้บ่
ต่อไปมันก็สิมีสิบสี่สิบห้าสิบหก
บ่เอาฮอดสิบสี่เดี๋ยวนี้เอาสิบสามก็พอแล้วนี่ลูกสาวสิให้บ่นี่เบิ่งเห็นหน้าเบิ่งบ่สนใจเลยบัดที่เจ้าของแหมโอ้ยแอ่วเอาอ้อนเอา
ก็ได้
เว้าดีๆเว้าแบบความเต็มใจ
วันเกิดพ่อมื้อใด
เอ้าบ่ต้องเว้าดอกไล่ไปเลยหลังจากเจ้าของแล้ว โอเคบ่เอา นั่น
ได้ก็ได้
บ่เว้าแบบบ่คันบ่เต็มใจบ่บ่นี่ได้ก็ได้วะนะ
บ่ บ่
นั่น เปลี่ยนใจเบิ่งแข้งดังงางครับ
กะได้กะได้กะได้
คันเว้าบ่ถือขอมันแข้งดังงางครับคันเว้าเรื่องเงินคันเงินแกเว้าได้แต่พ่อเว้าบ่ได้ นี่
เอาลูกก็ทันได้มีส่ำพ่อเนาะ
ว่า เอาลูกมีรายได้แล้วแม่
เอารายได้ลูกมันก็มีหลายทางที่ออก
ยูยูทูบเบอร์ บัดนี้คลิปแต่ละคลิปเดี๋ยวนี้ยอดวิวดีกว่าพ่อหลายเท่า เงินมันก็ต้องดีกว่าพ่อติ
เอ้าก็บ่ได้ว่าดีเสมอไปคนติดตามคนติดตามมันบ่ทันหลายคนติดตามสองหมื่นห้า
พอเดือนละ ก็ปานนั้นตั่ว รถเมล์กนกกรสายจ๊วดก็สูสีกันกับผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดแล้วแหม เก่าตั่วปานนั้น เอา
เออท่าเบิ่งเอาท่าเบิ่งเอา
รายได้พ่อก็สามสี่ห้าหมื่นหนึ่งแหม หาค่าลูกลูกมันต้องได้หลายกว่าพ่อต่อไป
เออท่าเบิ่งเอาท่าเบิ่งเอา
แต่แม่สุภาพก็ได้เดือนละสามสองสองพันสามพันยังพออยู่พอ
นั่น โอ้ย
ขายขายปลาแดกอยู่
พอได้ค่ามา
มื้อนี้แม่ไปขายปลาแดกมา
พอได้ค่ามา
เอาบ่ต้องเว้าเรื่องขายตอบแบบเต็มใจนั่นเอาเร็ว
โอ้ยจังเบอะจังว่ากัน
บ่ให้จังว่าเอาเฮ็ดให้พ่อได้บ่
จังว่ากัน บ่พ่อพ่อบอกคำนี้กับแม่ตลอดจังว่ากัน
แม่
แม่ก็สิบอกคำนี้กับพ่อจังว่ากัน
เฮ็ดจั่งใดล่ะ โอ้
โอ้ยจังว่ากัน
กะจังกะจัง
โอ้ย
ซื้อให้ก็สิเห็นเองดอกนะ
นี่ล่ะบ่เต็มใจเลยครับ
จังว่ากัน
พี่น้องเบิ่งเอาดู บ่เว้านำเลยไปก่อน เลิกสารส่ำนี้ล่ะ
บ๊ายบาย